ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่วสันต์
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่แท็กวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องงาน
ครับพี่ ที่เราจัดงาน
งานที่เราจัดไปที่ผ่านมางาน
ครับ
BIAV
ครับ ที่พระรามสาม
ครับผมใช่
ครับพี่
เป็นยังไงบ้างครับพี่ ผลตอบรับในงาน
ผลตอบรับที่เข้าห้องเราห้อง Live Audio ลูกค้าฟังเยอะมาก
ผลผลตอบรับดีด้วย
ใช่ก็เต็มห้องตลอดโดยที่ได้กินข้าวสี่โมงเย็นทุกวัน
ใช่
ครับผมไม่ค่อยได้กินข้าว
พี่ได้กินสี่โมงเย็นเหรอสองทุ่มนะ
ครับพี่ สองทุ่มรอบสอง
<laughs> รอบสอง รอบสองคือรอบแรกยังไม่ได้กินไง รอบสองมาเหมา
<laughs> อันนี้คือรอบสอง
รวมทีเดียวเลย
โอเค
ครับผม แล้วก็ด้วยบรรยากาศในงานนะครับผมเราออกโชว์ในชุดของ
ครับ แบรนด์อาร์แคม
อ่า Arcam
ครับ
ที่มาเปิดตัวที่งานเราทั้งสองรุ่นเลยเนาะ
งานนี้ ใช่ใช่ใช่พี่
ทั้งเป็นรุ่นรองกับรุ่นท็อปสุด
ใช่ครับ
แล้วก็มีลำโพง Tempo อ่า Tempo สามสิบห้า
ลำโพง Audio Physics ครับ ใช่พี่
รู้สึกลำโพงตัวนี้ก็จะออกมาหลายงานแล้วแหละ
ครับ
ลูกค้าก็จะคุ้นชินกันอยู่ กับตัวเสียง
ออกทุกงานก็ขายดีทุกงานนะ
ใช่
ที่เวลาของห้อง Live Audio มาออกงานครับ
ใช่
กับพี่วสันต์พี่วสันต์ก็จำหน่ายไปแล้วหนึ่งคู่
ครับ ครับ ใช่ แล้วก็มีอีกสองอีกประมาณสามเจ้าที่ต้องไปเอาไปให้ลองฟัง
ครับ ครับ
หลังงานก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ก็นัดกับลูกค้า
ใช่กำลังจัดคิว
เป็นเจ้าเจ้าไปพี่
จัดคิวนัดลูกค้าอยู่
ครับ
แล้วก็ด้วยด้วยความที่ว่า เอส เอ สามสิบห้า เอสเอสี่สิบห้าเนี่ยเราโชว์ทั้งสองตัวในงานเลย
ครับ ครับ ใช่พี่
แนวเสียงลูกค้าชอบถามถึงแนวเสียงระหว่างสองตัวนี้มันต่างกันยังไง
ตัว แดก อะใช้ตัวเดียวกันพี่ แต่ว่าด้วยกำลังขับอะต่างกัน ตัวนี้
อ่า
ร้อยยี่สิบ วัตต์
อ่า ตัวนี้สองร้อย
ตัวนี้ ร้อยแปดสิบ วัตต์
อ่าร้อยแปดสิบวัตต์ใช่
ใช่ครับ ถ้าตัวแรกตอนวันแรกเลยที่เราเปิดงานตัวนี้จะจับกับลำโพง Audio Physics นะครับ
สิ อ่า
ก็จะได้ความอิ่มแล้ว
อืม
แล้วก็ tonal balance ก็ดีอยู่แล้ว
อ่า
เบสแหลมนะโอเคอยู่แล้วครับพี่ใช่ครับ
โอเคอยู่แล้วครับอืม
แต่พอมาวันที่สอง เราใช้เป็นตัว เอส เอ สี่สิบห้า
อืม
รู้สึกว่าความอิ่มเต็มห้อง
อืม
Impact ดีขึ้น
ครับ
เสียงร้องอิ่มขึ้น
ใช่
คือทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น
ใช่ใช่คือเหมือนสเกลเวทีเสียงมันมันได้กว้างขึ้นมันได้ใหญ่
ครับพี่ ใหญ่ขึ้น
อ่าครับผม
ครับ
ด้วยด้วยพละกำลังของเขาอะเนาะตั้งร้อยแปดสิบวัตต์อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอ่ะ
มันเยอะด้วยใช่
วันที่เล่าสู่กันฟังเนาะเออเราเราวันแรกที่เราไปเซตกันเราก็คือเอาเครื่องมาแกะปุ๊บตั้งตั้งตั้งวางฟัง
ครับ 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 ครับ
ก็เพราะแล้วนะ
ยังไม่ได้เซตอะไรเลยพี่
ยังไม่ได้เซตอะไรก็แค่วางเฉยๆก็เพราะก็ฟังดีก็เออ
ใช่ครับ พอเริ่ม
รู้สึกแบบ อืม
พอเราเริ่มเซตได้เข้าที่
อ่า
เสียงก็น่าฟังขึ้น
เสียงก็น่าฟังขึ้นแล้วก็มาพี่หน่อยแกมาช่วยตบตบตบให้ก็
ครับก็ ครับ ใช่ครับ
ถือว่า โอ้เสียงออกมาเต็มประสิทธิภาพเลยครับ
ลูกค้าก็ชม
ลูกค้าชมอืม
ครับ
ลูกค้าชมแล้วก็ต่างคนต่างมาแล้วก็มาบอกว่า เออห้องเนี้ย
ครับ
เสียงฟังดีฟังสบาย แล้วก็ได้ครบทุกย่าน
ก็ออกชุดไหนก็ดีชุดนั้น
อืม ดีทุกนั้น อืมก็ยังว่าอยู่
นี่
<laughs> แล้วลูกค้าก็ชมหลายคนอยู่ว่าถ้าเป็นห้อง
<laughs> ครับพี่
Live Audio ไม่ผิดหวังอืมครับ
ครับ ส่วนพวกตัวสายสัญญาณพวกสายไฟ เอ ซี ก็จะใช้เป็นแบรนด์ของ Light Audio
Live Audio ทั้งหมดอืม
รุ่น Signature
อ่า
ครับ
เป็นรุ่นรุ่นสูงขึ้นมาเป็น signature ทั้งหมด
ครับ ครับ
ครับผม ก็ถือไว้ว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะ พอมันเข้าไปอยู่กับชุดไหนปุ๊บแนวเสียง
ครับ ครับ
คือความเป็น Live Audio มันจะออกมาให้ทุกคนได้ยินเลย
ใช่พี่
อ่ามันเป็นเหมือน standard เขาเลยแหละอ่า
คือเสียงเขาอ่ะ ครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้คุยกับลูกค้าเยอะหน่อย
อืม
ที่เราได้มีการลองก็คือตัวรองของ Light Audio
ใช่ใช่ใช่
แต่งานนี้ลูกค้าให้ความสนใจเยอะมากเป็นพิเศษ
ครับเพราะเป็นเป็นการเปิดตัวของเขาเลยแหละ
เป็นรุ่นอ่า เอส อี อ่ะพี่ประสานลองเอามาให้ลูกค้าดูไหม
เป็นเป็นอ่า เดี๋ยวผมหยิบให้ดู
ใช่ครับ
เป็นอ่า
Signature S
Signature
ทู เอสอี
ทูเอส อี
ครับ
นี่เลย
อืม นี่แหละครับ ที่เราลองที่เราลองให้ลูกค้าฟังกันนะครับพี่
อันนี้เรา ใช่
อ่า
ตัวนี้เลยนี่เลย
นี่แหละครับ นี่แหละครับ
อ่า เดี๋ยวพี่แท็กถือหน่อยอ่าครับผมเดี๋ยวผมวางให้ครับ
อืม อืม
อ่ะ ลูกเล่นพิเศษมีอะไรเอ่ยตัวนี้
อ่ะ ลูกเล่นใช่ครับ
เดี๋ยวพี่แท็ก
ถ้าตัวนี้ก็จะมีลูกปืนเพิ่มมาจากรุ่นก่อนหน้านี้
อ่า ก็คือถ้าเป็น
ก็คือ บอลเซเขาเรียกว่าบอลเซรามิก
อ่าถ้าเป็น
ครับ
Signature
ครับ
มันก็จะแค่ตัวตัวนี้กับตัวตัวนี้เฉยๆ
ครับ
แต่อันเนี้ยก็คือจะมีจะมีบอลขึ้นมาก็จะเป็น
ครับพี่
เอส อี
ใช่ครับ
อ่า ครับผมเขาจะใช้ชื่อว่า เอส อี ต่อท้าย อ่า นั่นก็คือจะมีมีบอล
ถ้าเป็น ถ้าเป็น Signature สองเฉยๆจะไม่มีบอลใช่ไหมครับ
จะมีบอลอืม
ครับ
ครับผม ถ้าว่าเป็น Signature ปุ๊บ
ครับ
Signature เอส อี มันก็จะมีบอลมาให้อ่า
ครับ ครับพี่
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่านะครับผม ตัวนี้เป็นการการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด
กับ
เท่าที่ผมเท่าที่ผมเคยลองมาทั้งหมดเลยนะ
ใช่ครับกับ ครับพี่
เพราะว่าฟังดูแล้วอ่ะ แนวเสียงการจูนเสียงออกมาเปลี่ยนนะทำให้เสียงเนี่ย
ครับ
ฟังดูดีขึ้น มีมิติ มีเขาเรียกว่า หางเสียงที่ทอดยาวขึ้นเออ
หางเสียง หางเสียงจะยาวขึ้น
ครับ
เพราะว่าขนาดลูกค้าก็ฟังรู้
ใช่โอ้โห
คุณผู้หญิง คุณผู้ชาย
ฟังออกหมดเลย
คือฟังออกหมดทุกคนครับ
ครับ ก็คือทำให้เขาเห็นว่าตัวเนี้ยมันหลักการทำงานเขาทำงานยังไงแล้วก็
ครับ
อ่า ผลที่ได้เป็นยังไง
ครับ คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไหม
ครับ อืมใช่ใช่จริงครับ
ครับ
ตัวนี้ถือว่าชุดหนึ่งสี่ตัว
คุ้ม ครับ
สามหมื่น
ห้าพันบาท
ห้าพันบาท
ใช่ครับ
โอ้ ก็ถือว่าคุ้มค่าครับผม
ราคาไม่แพงนะครับ
ไม่แพง ก็คือซื้อไปชุดหนึ่งเอาไปลองเครื่องก่อนก็ได้ พวกแอม
ครับ
พวกเครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ยเอาไปลองดูครับผม
ครับ ลองเครื่องแล้วก็ทับแอม
ใช่
ชุดโปรดของเราเพราะบางทีเสียงที่เราฟังปัจจุบันเนี้ยเรายังไม่ได้ทับเครื่องไม่ได้ลองเครื่อง
ใช่ อืม
เสียงมันอาจจะยังแบบไม่ได้ทอดยาวเสียงก็
ยัง ใช่ยังกุดอยู่อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ยังว่าบางคนก็
ยังกุดอยู่เงี้ยครับ
เอ๊ะหรือว่าจะเปลี่ยนแอม แต่ว่าพูดถึงจะเปลี่ยนแอม ลองซื้อชุดเนี้ยไปลองใส่ดูก่อนบางทีอาจจะถูกใจก็ได้
จริงๆ จริงๆอย่าเพิ่งเปลี่ยนแอมดีกว่าพี่ ซื้อลองซื้อพวกอ c เซสซอรี่ ของแบรนด์ Live Audio ไปลองก่อนแล้วก็ไปลองทับเครื่องดูก่อนว่า
ครับ ไปลอง ใช่ใช่
มีผล
มากน้อยแค่ไหนเผื่อบางทีอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนแอมเลยก็ได้
เยอะใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ ก็บางทีก็เป็นความสุขเล็กน้อยๆของผู้เล่นนะเนาะบางทีก็อยากจะลองเล่นดูก็
ใช่ครับ ของพี่ก็ทับอยู่ไม่ใช่เหรอผมก็เห็นอยู่นะ
ทับอยู่ทับอยู่ครับผมของผมก็ใช้เป็นของใช้เป็นผมผมเป็น Signature ทู
ใช่
อ่าใช้ทับเครื่องในโชว์รูมให้ลูกค้าได้มาลองเนี่ยแหละครับพี่
ของผม รุ่นเดียวกับผม เพราะว่า
อ่า
พี่หน่อยเขาก็ส่งไปให้ทับเครื่องเหมือนกันใช่ครับ
ส่งมาให้ใช่ใช่ครับผมก็คือได้ได้ลองกันดูนะครับว่าแนวเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็พี่หน่อยเองก็ดีตรงที่ว่าแกเอาส่งมาให้พวกร้านค้าอย่างเราอ่ะได้ได้มาลองเพราะว่าเราเป็นตัวแทนกับแกโดยตรงเงี้ยเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับพวก
ครับ ครับ ตัวสินค้า
ตัวสินค้าแล้วก็ได้ลองได้ใช้กันจริงๆถ้าเห็นผลเราก็บอกต่อ
ครับ
ถ้าไม่เห็นผลเราก็
ครับ บอกผู้นำเข้า
บอกผู้นำเข้าว่า เออ มันไม่ไม่ได้นะเอออันนี้ก็คือเราเราก็จะพูดกันแต่ความจริงอะเนาะอืม
<laughs> ประมาณนี้นะพี่ ครับ เป็นครับพี่
แล้วก็ส่วนในงานเนี่ยที่เราไปออกกันมาผลตอบรับก็ดีพวกไม่ว่าจะเป็น Arcam
ครับพี่ อาแคลมครับ
ตอนแรกลูกค้าสนใจตัว เอส เอ สามสิบห้า
ครับ
แต่พอได้ฟัง เอส เอ สี่สิบห้า ปุ๊บ ก็เนี่ย ห้า คิว เตรียมตัวจัดรายการ ห้า คิว นี่เตรียมตัวออกวิ่งกันได้
ตัวนี้ตัวนี้ไม่มีทักเลยนะพี่ โดนแต่ตัวเอส
มันนี่เลย
เอ สี่สิบห้าทั้งนั้นเลยนะ
สี่สิบห้า เลย
ครับ
คือด้วยความที่ว่ารูปร่างนะ ตัวถังเขาใหญ่บึกบึน
ใหญ่
ดูแบบโอ้โห
ก็ไซส์ขนาดนี้มั้ง ยก
หน้าจอ แปดจุดแปด นิ้วอ่ะ โอ้โห
ยกทีนึงก็หลังแอนนะพี่
สนุกอ่ะ <laughs> ก็ยอมยอมรับว่าดีจริง
ครับ <laughs> ครับ
ดีจริง ดีจริงตัวนี้ยอมรับ
แต่มีมีอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกพี่ๆนักเล่น
อืม
ตัวเนี้ยเวลาอยู่ในห้องเล็กก็เอาอยู่ แล้วเสียงไม่บวมด้วย
อ่า ใช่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 เสียงพอดีไม่บวม
เสียงแบบพอดีมากเลยนะพี่ ครับ
คือด้วยความที่ลำโพงไซส์ใหญ่โดยปกติเราเห็นไซส์ใหญ่ปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่า
ครับพี่
โอ้ยมันเข้าไปในห้องเล็กปุ๊บเบสบวมแน่เลย
ใช่ ใช่พี่ เสียงมันจะตีกันไหมอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่ก็ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ที่ดีนะให้
ครับ
tone balance ที่ดีมากคือไม่บวมไม่เกิน
ครับ ครับไม่เกินไม่ล้นด้วยพี่
ไม่ล้น อ่าครับผม คือทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่หนึ่งอยู่ที่ตัวลำโพงเองตัวที่แบรนด์สินค้าเอง
ครับ
ว่าทำได้ดีแค่ไหน
ครับ
สองคนเซต
ใช่
อ่าทีมเซตอย่าง Tag Team Hi-End WasanHiEnd หรือจะเป็น Live Audio อย่างพี่หน่อยเองก็ตาม
ใช่ครับ
ก็ก็จะเน้นการเซตเป็นหลักซะส่วนหนึ่ง
ถ้าไม่เข้าที่ก็ยังไม่กลับบ้าน
ใช่
<laughs> ครับ
ดาวอยู่กันจนสี่ห้าทุ่มเราก็อยู่กันมาแล้ว หรือว่าเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วก็เอากันมาแล้ว ก็ไม่ไม่ไม่เคยทำให้ลูกค้าผิดหวังสักราย
<laughs> ไม่มีไม่มีปัญหาในเรื่องของการกลับบ้าน
ครับ ครับผมใช่ถ้าวันนี้ไม่พร้อมพรุ่งนี้ก็ต่ออีก <laughs> จนกว่าจะดีที่สุดนะครับผม
ครับ ใช่พี่
พวกเราก็จะทำให้ดีที่สุด
ก่อนวันงานเราก็กลับบ้านตีหนึ่งกันไม่ใช่เหรอพี่
ก็นั่นแหละครับ
เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วก็มาเช้าเพื่อที่จะมา
ใช่ ใช่
วอร์มเครื่องตอนเช้าอีกใช่ครับ
ใช่ ใช่ใช่เราหนึ่งเราต้องวอร์มเครื่องสองเตรียมตัวต้อนรับลูกค้า
ครับ ใช่พี่
ครับผมก็อยากให้อยากขอบคุณนะวันนี้เราก็มาขอบคุณขอบคุณ
ครับ ผู้สนับสนุน
ผู้สนับสนุน
ครับ
ขอบคุณท่านลูกค้าอาจจะเราขอบคุณท่านลูกค้าก่อนทุกๆท่านเลยไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ ครับ
เอฟ ซี ของ Wasan Hi-End
ครับ
หรือ Tag Team Hi-End ก็ตามที่เราไปเจอกันแล้วเราก็ไปทักทายกันอยู่ที่งานก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับผมที่อุตส่าห์ไปให้กำลังใจกัน
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ ติด แล้วก็ติดตามกันมาโดยตลอด
ใช่ใช่แล้วก็
ครับ
ขอบคุณผู้จัดงาน
ผู้จัดงาน
ผู้จัดงานก็คุณอ่าคุณต้นวัดไฮไฟ
พี่ต้นวอตไฮไฟครับ
ก็ได้ให้โอกาสพวกเราได้รายเล็กๆเนาะได้ไปออกงานกัน
ครับ ครับ ครับ
ได้ไป พูดคุยกับลูกค้า
ครับพี่ๆนักเล่นด้วยครับ
อ่า ใช่ครับผมไม่ว่าจะมืออาชีพหรือว่ามือสมัครเล่นก็
ครับ
ทักทายกันยิ้มแย้มแจ่มใสกันก็ขอขอบพระคุณมากๆเลย
แวะ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็มา
ผู้นำเข้า
ผู้นำเข้าอย่างอ่า Audio Physics พี่ตรี
อ่าของพี่ตีก็บริษัท Audio House Thailand ครับ
เออเขาอ่า ครับผมนี่ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตีมากๆที่ให้การสนับสนุนสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอด
ครับ ทุกงาน
ไม่ว่าจะทุกงานไม่ว่าจะเป็นตัวลายสินค้าเองที่เอามาให้เรา
<laughs> ครับ
demo
ครับ
ให้เรารีวิว
ครับ
แล้วก็
ให้เราขาย
ใช่แล้วก็มาช่วยค่าห้องให้เราได้ออกงานกันสองคน
ครับ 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 ครับ
ครับผมอันนี้
ก็กราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณพี่แท็กพี่พี่ตีมากๆเลยครับผมที่อุตส่าห์
พี่ตี ครับ ครับ
ช่วยสนับสนุนเรา
ครับ
แล้วก็บริษัทเดโค
ครับ
สองพัน
ครับ ขอบคุณเฮีย
ผู้สนับผู้นำเข้าอ่าอาแคมอ่าครับผมก็ขอสนับสนุนขออ่าขอขอบคุณเฮียวินัยอ่าขอขอบคุณมากๆครับ
ครับ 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 ขอขอบคุณเฮียวินัยครับ ครับ
แล้วก็ คนหนึ่งขาดไม่ได้เลย
สนับสนุน รายใหญ่เราเลยพี่
นี่คือแม่ทีมเลย
ดู ดู ดูแลกันมาโดยตลอด
<laughs> ดูแลมาโดยตลอดแล้วก็มีสินค้าอะไรก็ตามก็จะให้เรามา
ครับ ครับ
demo ให้เรามารีวิวตลอด
ครับ ครับ โอ้ แต่พี่หน่อยนี่ก็ให้ทุกรายสินค้าเหมือนกันนะพี่
ใช่ ไม่ว่าจะให้เรื่องอ่าเรื่องสินค้า
อ c เซสซอรี่ก่อน
อ่า
เครื่อง
เครื่อง
ครับมีสิ่งดีๆ
แล้วไหนจะ เงิน
เงิน
อ่าให้เงินด้วยให้เงินสนับสนุนออกค่าห้องไง
สนับสนุน ครับ ครับ
อ่าพี่หน่อยก็สนับสนุนให้ตลอดเลย
ครับ
ไม่เคยเว้นเลย
ไม่เคยพลาดทุกงานเลยพี่
<laughs> ไม่เคยพลาดทุกงาน
ครับ
ครับผมก็ขอขอบพระคุณพี่หน่อยมากๆครับขอขอบคุณจริงๆ
ครับ พี่หน่อย Light Audio
<laughs> ไลท์ออดิโอ
ครับ
อ่าชื่อนี้การันตีความเสียงดีแน่นอนอืม
เดี๋ยวเขา เสียงดี เดี๋ยวเขาคิดว่าหน่อยตลกอีกคนละหน่อยนะพี่
ใช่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 คนละคนละคนกัน
อันนี้ต้องหน่อย Light Audio
ใช
ค่รับ
ครับผมผู้อ่าผู้สนับสนุน Wasan Hi-End กับแท็ก ทีมไฮเอ็นมาโดยตลอดนี่
Tag Team Hi-End ครับ ครับ ชัดเจน
ชัดเจน
ไม่ต้องบอกนะครับว่าผมอยู่ทีมไหน
ใช่คือคือนี้คือแน่นอนอยู่แล้วกรีดเลือดออกมานี่คือ
<laughs> ครับ
Light Audio เลย
ครับผม
ก็ขอขอบคุณครับผมแล้วก็วันนี้ก็โดยรวมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านแล้วก็
ครับผม ครับที่ติดตามกัน
ที่ติดตามกันแล้วก็ได้มาดูมาฟังพวกเราสองคนนั่งเมาส์มอยกัน
ครับ ครับ ครับ
ครับ ก็ ขอขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่แท็กด้วยที่อุตส่าห์
ครับ ครับพี่
ยืนข้างผมมาช่วยในงานก็โอ้โหช่วยผมขายอ c เซสซอรี่ดีมากเลย
ครับผม
ไม่งั้นนะ ผมรับคนเดียวรับไม่ไหวแน่ ดีมีพี่แท็กมาช่วย
ครับผม
ก็ถือว่าดีมาก แล้วก็
ออกงานด้วยกัน
ใช่ ก็คือเราก็คือทีมเดียวกันละคราวนี้ก็สบายใจ
ครับ
ไปที่ไหนก็มีพี่แท็กโดยตลอด ทีนี้จะได้สบายใจขึ้น
<laughs> เกาะ
ไม่ต้องมานั่งเพอเวอร์มาวัก
เกาะพี่วสันต์ไปตลอด
เฮ้ย ไม่ไม่เราเกาะหรอกพี่ ผมอาจจะต้องเกาะพี่มากกว่าช่วงนี้
<laughs>
ได้ได้ได้ไงก็ฝากติดตามกันด้วยละกัน
ครับ
แล้วก็ได้ข่าวว่าอัปเดตพี่แท็กก็มี
ครับ
ขายสายไอขายตัวตัวรองได้ใช่ไหม
ครับ
อ่า มีตัวรองได้ของผม
ครับ
ก็มีสาย Essence
ครับ
ไอไม่ใช่ Signature Signature ทู
Signature ครับ ครับ
อ่า ครับผมก็ขอขอบพระคุณลูกค้าแล้วก็ทุกๆท่านมากวันนี้
ก็เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าได้สายมาแล้วก็ค่อยมารีวิวแนะนำว่า
ใช่ใช่ใช่
รุ่นนี้เราก็มีจำหน่ายนะครับครับ
ใช่ใช่ครับผมเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาแล้ว
ครับ
ครับผม
แล้วก็ขอฝาก สินค้าตัวซีรีส์ใหม่ของ Arcam ด้วย
ใช่ครับ
เอส เอ สามสิบห้าสี่สิบห้า
เอสเอ สี่สิบห้า
แล้วก็สินค้า
Audio Physics
ขายดีเป็น Audio Physics
ใช่ เป็น Tempo สามสิบห้า
ครับแล้วก็
ก็คือ แล้วก็
Live Audio ด้วย
ไลโอทั้งหมดอ่า
ใช่ครับ
แล้วก็คือทุกอย่างในที่ทุกท่านเห็นเนี่ยนะครับผม
ทุกลายสินค้า ครับ
เดี๋ยวอีกไม่นานนี้มันจะมาอยู่ที่โชว์รูมของ Wasanhiend
ครับพี่
ก็ถ้าใครสนใจอยู่ใกล้ๆแถวนนท์
ครับ
สามารถมาได้นะครับผมอย่างพี่แท็กเอง
แวะได้
ถ้าพี่แท็กจะยกไปที่รังสิตก็ได้ หรือพี่แท็ก
ครับ ให้ลูกค้ามานี่ดีกว่าพี่
จะมานี่ก็คือพี่แท็กมาด้วยก็มาที่นี่ได้มามาแชร์แชร์กันแล้วก็มา
ครับเดี๋ยวผมมา มาแชร์กัน ครับ
มาลองฟังกัน
ได้เลยพี่
ครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้มาลองฟังเปิดใจไม่ว่าจะเป็นแบรนด์สินค้าของไทย
ครับ ครับ
หรือว่าจะเป็น All in One อย่าง Arcam
ครับ
ที่ออกมาเนี่ยครับผม แล้วก็เป็น Audio Physics เป็นแบรนด์ของเยอรมันอ่าก็อยากให้ทุกท่านได้มาลองฟังกันดู
เยอรมัน ใช่ครับ ครับ
ว่า ระหว่างอังกฤษกับเยอรมันจับคู่กันแล้วเสียงเป็นยังไง
ครับ อังกฤษเยอรมันไทย
ไทย อ่าเขาเขาจะเป็นตัวกลางในการคุยกันระหว่าง
อ่า ครับ
สองสองประเทศนี้
ครับเขาเรียกว่า translate
อ่า translate ในการแปลให้
<laughs> แปลให้ ครับผม
ครับผมงั้นก็ฝากทุกท่านด้วยละกันอ่า
ครับผม ครับ
แล้วก็ขอขอบพระคุณครับพี่แท็กขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ